สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของโจทย์การหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เรามาดูความหมายด้วยกันนะคะ ปริมาตรคืออะไร ปริมาตรก็คือปริมาณของทรงสามมิติ การวัดปริมาตรของทรงสามมิตินะคะ เราจะใช้หน่วยการวัดที่เรียกว่าลูกบาศก์หน่วยนะคะ ความจุคืออะไร ความจุก็คือปริมาตรภายในของภาชนะนั้นๆนะคะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว เรามาดูโจทย์ปัญหาด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่า เสาไม้ยาว 100 เซนติเมตร หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 12 เซนติเมตร เสาปูนมีปริมาตรเท่าใดนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ค่ะ ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเราแทนค่าในสูตรเลยค่ะ ความกว้างกับความยาว เนื่องจากว่าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ละด้านยาวเท่ากัน เราใส่เลยค่ะ 12 คูณ 12 นะคะ จากนั้นความสูงก็คือ 100 นะคะ จากนั้นเรามาหาผลคูณค่ะ การคูณนะคะจำนวนเต็มร้อยนะคะ การคูณจำนวนเต็มร้อยมีเลข0 2ตัวใช่ไหมคะเราเอาเลข0 2ตัวนี้มาเขียนรอไว้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนำ12 คูณกับ 12 ค่ะ 12 คูณ 12 เป็น 144 โอเคค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 14,400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ โอเคค่ะ 14,400 นะคะ เสาไม้มีปริมาตร 14,400 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ถามว่า กระจกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 738 ตารางเซนติเมตร หนา 0.9 เซนติเมตร กระจกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตรเท่าใดนะคะเอาเริ่มทำเลยนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เนื่องจากว่าเขากำหนดพื้นที่ฐานให้กับเรา เราต้องใช้สูตรนี้ค่ะ พื้นที่ฐาน คูณความสูงนะคะ ความสูง ความลึก ความหนาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ พื้นที่ฐานก็คือ 738 คูณกับความสูงของเราตรงนี้นะคะ ก็คือความหนานั่นเองก็คือ 0.9 นะคะ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ ทศนิยมนะคะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ 0.9 นะคะเนื่องจากว่าข้างหน้าเลข 9 เป็นเลข 0 ดังนั้นนะคะคุณครูจะขอ ตัดเลข 0 ตัวนี้ทิ้งนะคะเดี๋ยวทศนิยมจะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะคุณครูเปิ้ลจะเอา738คูณกับ9เลยนะคะเอาเริ่มต้นเลยค่ะเอา9ตัวนี้คูณกับ8ค่ะ9คูณ8เป็น72ใส่2แล้วเท่าไหร่คะทดเท่าไหร่คะทด7 9คูณ3เป็น9คูณ3เป็น27 27บวกอีก7เป็นเท่าไหร่คะเป็น34 34ใส่4แล้วทดข้างหน้า3ต่อไป9คูณ7เป็น63 63บวกอีก3เป็น66อย่าลืมนะคะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะทศนิยม1ตำแหน่งต้องใส่จุดข้างหน้าเลข2แบบนี้ นะคะเดี๋ยวคุณครูใส่จุด โอเคนะคะดังนั้นเราจะได้คำตอบคือ 664.2 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 664.2 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะเป็นการหาความจุบ้างนะคะหาความจุของกระถางปลูกไม้น้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งวัดขนาดภายในได้ดังรูปนะคะ เรามาดูความจุนะคะของกระถางใบนี้เนื่องจากว่ากระถางใบนี้นะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยนะคะนี่นะคะมีทั้ง3ด้านให้กับเราดังนั้นเราสามารถใช้สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ค่ะ ตรงนี้เราใช้ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูงได้นะคะ เรามาดูจากรูปนะคะความกว้างคือเท่าไหร่คะความกว้างคือ30ความยาวก็คือ30เนื่องจากว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วคูณกับความสูงก็คือ25นั่นเองนะคะ เราดูตรงนี้นะคะเรามาหาคำตอบกัน เริ่มต้นเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นจำนวนเต็ม10อีกแล้วนะคะ30คูณกับ30ดังนั้น30คูณกับ30คุณครูเปิ้ลจะ ตัดเลข0 2ตัวนี้นะคะแล้วก็ใส่ ข้างล่างรอไว้จากนั้นคุณครูก็จะนำ3คูณกับ3ค่ะ3คูณ3เป็นเท่าไหร่คะเป็น9โอเคค่ะ3คูณ3เป็น9จากนั้นนำ9มาคูณกับ25นั่นเองนะคะคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ9 5 45ใส่5แล้วทด4 9 2 18 18บวกอีก4เป็น22เป็น22นะคะดังนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบคือ 22,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะความจุของกระถางปลูกไม้น้ำนี้นะคะตอบ 22,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นะคะต่อไปเป็นข้อสุดท้ายค่ะเรามาดู ตู้ปลานะคะดูตู้ปลานะคะวัดขนาดภายในได้ดังรูปค่ะ นะคะตู้ปลาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะแทนค่าลงไป นะคะความกว้างคือบริเวณไหนคะความกว้างคือ28ค่ะ คูณกับความยาวคือ50แล้วคูณกับความสูงคือเท่าไหร่คะ35นั่นเองนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ เวลาเราคูณนะคะ เดี๋ยวคุณครูจับคู่ก่อนนะคุณครูขอใส่วงเล็บตรงนี้นี่ให้เห็นชัดเจนนะคะคุณครูจะเอา28คูณกับ50ก่อนนะคะลงท้ายด้วยอะไรคะลงท้ายด้วยเลข0จำนวนเต็ม10ใช่ไหมคะเดี๋ยวตรงนี้คุณครูตัด0นะคะแล้วคุณครูจะเขียนเลข0รอไว้ครูจะทำในวงเล็บก่อนนะคะคุณครูจะเอา28คูณกับ5ค่ะ28คูณกับ5เอา5มาคูณ8ก่อนค่ะ5 8 40ใส่0ทด4 5 2เป็น10 10บวกอีก4เป็น14ดังนั้นหมายความว่าในวงเล็บคุณครูเปิ้ลจะได้ 1,400 จากนั้นนำ 1,400 คูณกับ35ที่เหลือใช่ไหมคะคูณกับ35ที่เหลือดังนั้นนะคะเลข0มีเลข0 2ตัวนะคะคุณครูเขียนคำตอบไว้เลยมีเลข0 2ตัวรอไว้คุณครูจะเอาแค่14คูณกับ35นะคะ14คูณกับ35เดี๋ยวทดตรงนี้นะคะ14คูณกับ35 5คูณ4เป็น20ใส่0ทด 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกอีก 2 เป็น 7 นะคะ จากนั้นเลข 5 ตัวนี้ตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะคะ ใส่เลข 0 รอไว้นะคะ 3 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 3 4 12 ใส่ 2 ทดข้างหน้า 1 3 คูณ 1 เป็น 3 บวกอีก 1 เป็น 4 โอเคค่ะนำมาบวกกัน 0 บวก 0 เป็น 0 7 บวก 2 เป็น 9 นะคะ ชัก 4 ลงมาเป็น 490 ใส่ตรงนี้คือ 490 โอเคนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบคือ 49,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 49,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณครูขอจบการนำเสนอนะคะในเรื่องของปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ